ทศพลญาณ ขุมพลังลับที่ทำให้พระพุทธเจ้าเป็นสุดยอดครูของโลก สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมพระพุทธเจ้าถึงสามารถสอนคนได้ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์ พราหมณ์ผู้คงแก่เรียน หรือแม้แต่มหาโจรอย่างองคุลิมาน พระองค์ก็สามารถเปลี่ยนใจคนเหล่านี้ให้บรรลุธรรมได้หมด ท่านมีเคล็ดลับอะไร คำตอบไม่ได้อยู่ที่ปาฏิหาริย์เหาะเหินเดินอากาศนะครับ แต่อยู่ที่สิ่งที่เรียกว่า ทศพลญาณ หรือกำลังพระญาณสิบประการครับ อยากให้ลองจินตนาการภาพตามนะครับ ถ้าพระอรหันต์ทั่วไปเปรียบเหมือนคนที่ว่ายน้ำเป็นจนรอดตายได้ แต่พระพุทธเจ้าด้วยทศพลญาณนี้เปรียบเสมือนเรือลำใหญ่ที่มาพร้อมระบบเรดาร์อัจฉริยะครับ ทศพลญาณคือความฉลาดรอบรู้ระดับ super intelligence ที่ทำให้พระองค์ทรงทำหน้าที่เหมือนแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่สุดในโลกครับ เวลาท่านมองไปที่ใคร ท่านไม่ได้มองแค่หน้าตา แต่ท่านมองทะลุปรุโปร่งไปถึงอินทรีย์ หรือความพร้อมของใจคนคนนั้น ทราบประวัติกรรม ทราบจริตนิสัย ว่าคนนี้ป่วยทางใจแบบไหน และต้องใช้ยาหรือธรรมะข้อไหนป้อนให้ ถึงจะหายขาดและบรรลุธรรมได้ทันที นี่แหละครับคือความแม่นยำที่ไม่มีใครเลียนแบบได้ และความรู้แจ้งที่ไม่มีจุดบอดนี่เองครับ ที่เป็นรากฐานให้พระองค์ทรงมีความมั่นใจสูงสุด จนเปรียบได้กับการบรรลือสีหนาทคือการประกาศธรรมะอย่างองอาจ สง่างาม ดุจพญาราชสีห์ที่ไม่มีใครในโลก ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ เทวดาหรือพรหมจะสามารถมาโต้แย้งหรือคัดง้างความจริงที่ท่านตรัสได้เลย จุดนี้เองครับคือเส้นแบ่งสำคัญ พระปัจเจกพุทธเจ้าหรือพระอรหันตสาวก ท่านมีความบริสุทธิ์เหมือนกัน แต่ท่านอาจจะไม่มีกำลังความสามารถในการสอน หรือวิเคราะห์คนได้ลึกซึ้งเท่านี้ ทศพลญาณจึงเป็นคุณสมบัติพิเศษที่เปลี่ยนผู้ตรัสรู้ธรรมให้กลายเป็นศาสดาเอกของโลกครับ บทสรุปที่ผมอยากฝากไว้ก็คือ ทศพลญาณไม่ใช่แค่เรื่องของความเก่งกาจครับ แต่มันคือจุดบรรจบที่สวยงามระหว่างพระปัญญาคุณอันยิ่งใหญ่ กับพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ เพราะทรงรู้อย่างลึกซึ้ง พระองค์จึงทรงช่วยสัตว์โลกให้พ้นทุกข์ได้อย่างถูกวิธีมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ ขอบคุณครับ